สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ อ่านี่ครับ เราก็มาอยู่กับวรพจน์การช่างครับพี่น้อง นี่รุ่นไฮเทคครับ รุ่นใหม่ไฮเทค ตัวนี้ใช้เป็นเครื่อง นิสสันครับ เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ครับ ตัวนี้ใช้เป็นมอเตอร์ปั่นเนาะ ปั่นท่อครับ มอเตอร์ โอ้ ของคายาบ้าเลย ตัวนี้ ตัวเดินเป็น สิบสอง เอช พี ครับ ปั๊มไดกินเบอร์ยี่สิบสาม ปั๊มแฝดครับ ดูข้าวนี่สวยครับ โอ้ข้าวสวยจัด นี่ครับ เด็กรถ เด็กปั้นครับ ตัวนี้ใช้เป็นกระบอกเลยนะพี่น้อง กระบอกหมุนเลยครับ โอ้ น่าจะอมเดียวน่าจะเต็มรถเลย โอ้ ใช้เป็น ดีแม็ก ครับ คันนี้ สปาร์ค ตอนเดียวครับ วิ่งขนข้าวเลย ดี ไอ ดี เครื่องน่าจะ สองพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ โอ้ ร้อนร้อนร้อน ร้อนมากครับ โอ้ น่าจะประมาณสองตันสามสองตันกว่าแน่นอนครับ สองตันนิดๆ หมดไม่หมดเนี่ย อืม นี่ไปวิ่งใหม่แล้วครับ ไปแล้ว แล้วก็เราจะย้าย ไปอีกที่ครับไปอยู่ร่มนั้น ร้อน ดูขึ้นทันแท้สบาย โอ้น่าจะเนินครับตรงนั้น เร่งเครื่องไม่แรงเลยครับเนี่ย รู้สึกว่าคันนี้นี่เดินเร็วมากเลยครับ นี่ครับสูตรของเขาก็เดินเร็วเกี่ยวเร็วครับ ไม่เน้น ปากกว้างครับเน้นกระทัดรัด เน้นคล่องครับตัวนี้ เอาเดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ใกล้ๆครับ โอ้ ขึ้นแล้วครับเนี่ย โอ้คันทุ คันหน้านี่ ยางใหญ่เลย โอ้ลานน้อยนอน คันแท้อย่างใหญ่เลย คันนาคันนาครับ ลงวิ่งไหมแล้วครับ น่าจะเหลืองๆตรงนี้น่าจะเกี่ยวหมดแน่นอนครับ นี่ สูตรของวรพจน์การช่างก็เขาเน้นคล่องตัวครับพี่น้อง เขาเน้นคล่องตัว คล่องตัวมากเลยครับคันนี้ ตัวนี้ทำเกลียวดันมาเรียบร้อยครับ เพิ่มความแรงโดยช่างในดีเซลครับ อ๋อยูทูบเบอร์หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าช่องไหนเด้อถ้าเป็นยูทูบเบอร์ก็ไม่รู้ช่องไหนครับ แถวนี้ก็วิ่งจะประมาณนี้ครับ อยู่บนฝั่งก็หาข้าวแล้วครับหากับข้าวแล้ว นี่เรามาดูการแทงมุมครับพี่น้อง การเก็บมุมเนี่ย มาดูว่าเขาจะแทงกี่รอบครับ เออคุณ สามรอบเลยครับ แทงสามครั้ง จะเข้าพอดี นี่แล้วแต่คนจะ เริ่มเก็บขอบยังไงเนาะพี่น้องเริ่มงานยังไง บางคนก็เข้าแบบนี้ครับ ให้เหลือประมาณครึ่งรอบครับ ให้ห่างจากขอบคันนาประมาณครึ่งรอบ แล้วแล้วค่อยมาเก็บรอบที่สองเนาะ นี่โอ้ เป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งคนขุดคันนาครับโอ้ไม่ธรรมดาคนนี้ ทีมงานรถเกี่ยวครับคนนี้ก็ มาด้วยกันครับ คันนี้สภาพยังกิ๊กเลยครับพี่น้อง สวยเลยครับ ใบแท็กน่าจะแปดสิบเซนครับใบแท็กมาตรฐานเนี่ย ข้าวนี่โอ้สวยสวย สวยมากครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยวรพจน์การช่างครับ ขุมพลังก็นิสสัน เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ครับ สองร้อยยี่สิบแรงม้าครับบวกเทอร์โบเข้าไปก็ น่าจะสองเจ็ดสองแปดนั่นแหละพี่น้อง นี่ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะครับ ลาไปด้วยทีมงานรถเกี่ยวครับ เสียสีครับจัดให้การันตีด้วยความแรง โดยช่างในดีเซลครับเอ้าเป็นไรวะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ